สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับผู้ที่กด Subscribe ครับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ทางช่อง เสี่ยบี้ Official ครับ พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าครับนี่ แฟนคลับ FC มาถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับตอนนี้ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศด้านหน้าก่อนเขางานนะครับมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่พระประแดงอาเขตนะครับ สนามนี่แหละครับ สนามนี่ที่เสี่ยบี้ ขึ้นจับรางวัลให้แฟนคลับ FC บนเวทีรองเท้านะครับ จับทอง จับเงินรางวัลสวัสดีทีมงานจูดี้โอ้ย มื้อนี้ใส่เสื้อสีนี่ครับผมมีสีนี่มา เห็นจังไหนฮะสิมีสีนี่ สีน้ำเงินนี่ไหมสีฟ้านี่ไหมเขามีแต่สีเทาไหม โอ้ เมื่อคืนเป็นไหนคนเดินกล่องไหมโอ้สุดยอดเลยเนาะสุดยอดเนาะ เสียดายอย่างเดียวผมมีหูอ่ะซื้อหูมายังวะนี่
ซื้อจังได50,000
เดินกล่องคือคนตาบอดนี่ไหม
<laughs>
เดินไปกับแนมจอไว้เดินไปกับแนมจอไปมันสิตัดมายามไหนเขาก็ถือไว้อยู่แค่นั้นเนาะ
อ๋อ กะคือเฮาถ่ายคอนเทนต์นี่แหละเฮาก็จินตนาการเอาว่า
กะจินตนาการอยู่กล่องเขาก็ถือไว้ปะนี่
แม่น
ยามไหนมันสิตัดมาคือมันสิเอาบ่คนนี้บ่เอาเขาสิได้ย่างหนีนะ
เออ เฮาก็ต้องจินตนาการว่า
ผ่านมาผ่าน
มึงอย่าใจเดียวกันกับกูเด้อถ้ากูหันหนีมึงตัดมางานงอกเลย
เขาก็ยานว่า จอเขาอยู่นี่เนาะ พอตัดมาปุ๊บเขายางถือกล่องหนีอะนะ ห่วย
มันต้องลงจินตนาการเฮ้ยไทยมันสิเอาวะ
เออ
หาวี10วิเฮาก็นับเพื่อตัว
เออ
เออ เฮาบ่มีหูฟังเนาะเฮาก็ต้องจินตนาการให้เจ้าของเลยว่า
เออ
อ่ะเขาเต้นโยงสิประมาณ
เออ
นาทีหนึ่ง2 นาทีเนี่ยเฮาก็เบิ่งเชิงไว้มันสิตัดออกว่าคันมันตัดออกเฮาเบิ่งจอแล้วมันตัดออกมาเฮาก็เล่นไปก่อน
เออ เออ เออ
พอเฮาตัดหนีเฮาก็กลับไปเบิ่งจออีกเออมันหนีแล้วตัวนี้แต่ว่า
อ่า อ่า
มันก็ต้องจินตนาการให้เจ้าของเด้
เออ
ทางแค่นี้ กำลังสิเต้นกำลังตัดเขาปุ๊บติ้วไป
ฮ่าฮ่า
โอ้โหยัดอากาศเลยดิ
เออ
แล้วมาได้การอยู่ครับได้การม่วนม่วนม่วน
ได้การน้ำวันนะ ภาพสวยๆที่ กล้องเตยล่ารอบดึกนั่นแหละครับมิแต่มีเสี่ยบี้ละ
แจ้งพี่น้องก่อน
มา
พี่น้องอันพี่น้องเห็นซูมผู้สาวดูๆช่วงเตยช่วงหยังนั่นพี่น้อง รู้จักบ่ครับว่าผู้ใดถ่ายครับ
ครับ
ต้องยกให้เสี่ยบี้เลยครับผม
ครับ
ต้องเสี่ยบี้นี่สุดแฮงครับเพราะว่า
ครับนี่แหละครับ
นะครับผู้นี้แหละครับ สุดแฮงครับนี่คือผู้นี้เลยครับ
ผู้ที่เดินกล้อง
แม่นครับก็คือเสี่ยบี้นี่ฮอดเวลาเสี่ยบี้สิออกมาจากหลังเวทีปุ๊บ
หาผู้สาว เออ
ได้เวลาแล้วเสี่ยบี้ว่าไปเสี่ยบี้ถือกล้องไปแล้วพี่น้อง
เออ เอ อย่างหาผู้สาวแล้วนะเวที
ก็แม่นพี่น้องก็ว่าโอ้ จูดี้เริ่มซุ่มเริ่มหยังแล้วเด้พี่น้องว่า
เออ เออ
พี่น้องมักหลายแม่นพี่น้องคอมเมนต์ว่าโอ้เขาเจ้ามัก้
คอมเมนต์มา โอ
พี่น้องมักโอ้ เสี่ยบี้นี่สุดยอดอีหลี
เอาเขาหูอยู่บอกว่าซีบีย่าง
บอกเขาเจ้าว่าจูดี้
<laughs>
ว่าก็แจ้งมานี่ไง
เออ
แจ้งพี่น้องในคลิปนี้นะอันพี่น้องเห็นคนเต้นเห็นซุ่มผู้สาวหลายๆนี่คือเสี่ยบี้ครับ
เออ เออ
นี่คือของ
หลายมือเด้
หลายมือครับหลายมือตั้งแต่สาแก้วแล้วตั้งแต่สาแก้ว
เออ บ่แม่นนะเขาเริ่มตั้งแต่
แม่นเสี่ยบี้ถือ เขาเริ่ม
พูนระยองพุ่น
กันระยองอยู่แต่ว่าเสี่ยบี้มาถือมือสาแก้ว
ระยองอ้ายก็ถือ
แม่นบ่
แม่น ระยองก่อน
คือสิมาเลย
ระยองแล้วก็สระแก้ว เออ
นั่นแหละพี่น้องเพิ่นว่าโอ้จูดี้เริ่มซูมแล้วเมื่อคืนนี่ผู้สาวหลายเมื่อคืนนี่พี่น้องว่าสาวหลายจูดี้จัดให้
เออ
แจ่มมากว่าซั่นว่าเอ้ยผู้สาวก็มีแต่ผู้งามอีหลีเสี่ยบี้จัดให้
เออ มีแต่ผู้เล่นนำได้บัดนี้
เอ้ยแม่นล่ะ
ยังมือสระแก้วนะแห้งคัก
บ่ฟ้อน เอ้ยบ่ฟ้อนก็ฟ้อนเนาะเห็นเสี่ยบี้ถือกล้องเนาะ
<laughs> แม่ค้าขายเบียร์จนอยู่บ่ได้แล้วแม่ค้าขายเบียร์นะ
ไม่ใช่อันนั้นตำบักหุ่งอยู่เสี่ยบี้ไปถ่ายเอาพี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังได้อผมไปตำบักหุ่งอยู่โยนทั้งโคกทั้งสากใส่เนาะ
เออ เออ ล่ำหอดสากเนาะล่ำหอดโคกเนาะแม่ใหญ่นั่นเนาะ
ควงหอดโคกควงหอดสากเลยเนาะม่วนพี่น้องเอ้ย
เออ เอ อ
เว้ยอยู่สาแก้วนั่นม่วน
ม่วนอีหลีผู้ใดอยากเบิ่งคลิปไปเบิ่งย้อนหลังได้ซื้อบัตรแล้วก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้
แม่นครับ ย้อนหลังครับเบิ่ง ซื้อ แม่นครับซื้อบัตรแล้วไปเบิ่งย้อนหลังเลยครับ
ครับ
กลุ่มครับมื้อนี้ก็มีกลุ่มปิดส่งท้ายครับ
กลุ่ มปิด ครับ
กลุ่มปิดส่งท้าย
มื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้ายเอ้ยเก็บของเลยเด้คืนเก็บของสิกลับแล้วเด้คืน
ฮะ
แม่น
แต่บอสบอกว่าขออีกมื้อนึง
บ่โจว่า
แถม
อีกมื้อนึงเด้อว่าซั่นว่า
ยังมีกลุ่มปิดอยู่มื้อสุดท้ายมื้อนี้
แม่นก็ยังมีกลุ่มปิดคือเก่าครับเพราะว่าบอสแจ้งมาดึกๆจักหน่อย
ครับ ครับ
เก็บใส่หม้อผมกลับบ้านแล้ว
ครับ แค่นั้นก็แสดงว่ามื้อนี้ซีบีก็ต้องเป็นเด็กเดินอีกตัวนี้
ก็ต้องเด็กๆวันนี้ก็มีรับเชิญที่แม่นมณีวันนะครับ
เออเอา เอ อฝาก
รับเชิญศิลปินหลายท่านครับผมมาหมดแล้วครับ
เป็นกำลังใจให้มือกล่องมือเดิน
ยกให้เสี่ยบี้เลยครับ
ครับ
ยกความดีความชอบให้เสี่ยบี้
รอบดึกรอบดึกครับรอบเตยล่าครับ
รอบช่วงเต้ยช่วงเต้ย
ครับช่วงเตยครับ
ช่วงเต้ย ว่าช่วงโชว์เฮาก็เอาโชว์บนเวทีไปก่อนเฮาสิบ่ทันเน้นหลายนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าช่วงเต้ยเฮาก็สิเริ่มเล่นเริ่มหยังแล้วเริ่มสู้ผู้สาวเริ่ม
ครับ
นั่น
ครับ
เสี่ยบี้ละ
ครับ
เขาเจ้าเฮเบิดสนามเลยมื้อนั้น
เออ
อยู่สนามอะไรไหมอยู่ปทุมบ่ เอ้ยอยู่ไสเอ้ย
นวนครนะ
อยู่อั่นแน่สนามอัน
นวนครบ่ได้เดินเด้
บ่อันนั้นแหม
กินซ่า กินซ่าก็บ่ได้เดิน
อีกมื้อนึงอีกมื้อนึง อยู่เลาะๆหั่นล่ะอยู่รังสิต
ลังสิตบ่
เอ้ยเดี๋ยว
ลังสิตบ่มีเลยเว้ยมีแต่กินซ่าครับ
สนาม
โอ้สนามตู้
แม่น
สนามตู้
อัน
ไอ้มื้อนั้นเฮฮามื้อนั้นเฮฮาผมว่ามันหลุด มันหลุด
<laughs> คนเฮเบิดสนามเลยเพื่อ
เออ
ทีแรกผมบ่ฮู้เสี่ยบี้เราถ่ายมา
เออ
แล้วเช้าก็เพิ่นก็น้องแบบไงเลยแหละเออน้องเพิ่นก็แตบแตบหยังไว้เพิ่นละ
เออ เออ
ทีแรกเพิ่นเต็มมันก็บ่ออกล่ะเพราะแต่
เออ
ผมก็ตัดออกจอไง
เออ
พอแต่ตัดออกจอไงแล้วมันไปหลุดติบัดนี้หลุดแฟนมันบัดออกจอไงคนเหมือนเพิ่นเขาเจ้าเฮเบิดสนาม
เออมันปิ่นมันปิ่น <laughs>
หมดอยู่นี่นี่บ่เป็นอันมิกเลยนะ
เออ
เฮกันเบิดเลยมื้อนั้น
มันขึ้นจอใหญ่เนาะ
แม่มันเกิดจ้อยไงล่ะมันออกมันโผล่
เออ
คนเห็นเบิดสนาม
เออ
เอาแล้วสนามนอน
<laughs>
ม่วนกันไปอีกรูปแบบครับพี่น้อง
ครับ นี่แหละ เอาฝากติดตาม
ครับผมฝากติดตาม
เป็นกำลังใจให้ทีมจูดี้สตูดิโอผู้ใดเห็นความสามารถของทีมจูดี้แล้วก็มีมาลัยน้ำใจติดต่อผ่านทางเสี่ยบี้ได้ครับ หรือจะทักไปที่แฟนเพจของจูดี้ไลท์ก็ได้ ชื่อเพจยังก็
จูดี้ไลท์มหาสารคามครับผมหรือว่าจูดี้ไลท์
ครับ
HD ครับผม
ครับ ทักไปได้เลยครับ ผู้ใดอยากมีมาลัยน้ำใจ ให้น้องไว้แต่ซื้อน้ำเมื่อว่าแวะกลางทางค่ากาแฟค่าเอ็มร้อย ที่ปะทะแล้วแต่นะครับ เป็นกำลังใจ5 บาท10 บาทแล้วแต่ครับเพราะว่ารอบต่อไปน้องก็อาจจะได้มาร่วมอีกคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่า
มาคือเก่าครับมาคือเก่า
เป็นทีมที่บอสไว้ใจ
เอาว่า
และเห็นฝีมือ
ครับผมเพราะว่า เฮาก็หลายอย่าง
ครับ
ที่เฮาผ่านมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้หลายอีหลีครับมาสาวน้อยยามใดนี่ต้องมีแนวใหม่ๆมาให้
ครับ ครับ ครับ
พ่อๆแม่ๆเบิ่งเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ไว้
แล้วก็แฟนคลับ FC เริ่มฮักจูดี้เด้
ครับเพราะว่าเพิ่นก็ไว้ใจเฮาเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเชื่อมั่นในตัวเฮาขึ้นไปอีกจากแต่เก่าเฮาเฮ็ดไว้ส่ำนี้
ครับ ครับ
เฮาก็ต้องเฮ็ดขึ้นมาให้หลายกว่าเก่าเพราะว่า
ครับ
จั่งมื้ออยู่นั่นล่ะเน็ตมันล่มมันเกิดจากหยังผมก็ไปไล่หาเบิ่งมันอยู่ใกล้สนามบิน
ครับ เอ้ยมันคือบ่ส่งรูปให้อ้าย ลบ
มั่ว
แน่โอ้ยอยากขึ้นปกแม่
มันเกิดจากเฮา เฮ็ดงานอยู่ใกล้สนามบินแล้วสัญญาณรบกวนมันหลายเพราะว่าเฮาบ่สู้สนามบินแล้วเว้าเรื่องสัญญาณน่ะของสนามบินน่ะแรงที่สุดแล้วครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็เกิด อุบัติเหตุในมื้อนั้น
คลื่นมันกวน
แม่นคลื่นมันกวนกันแต่ว่าหลังจากหั้นมาผมก็ไลฟ์ปกติ
โอเค
แม่นครับ
เอา คลิปนี้บ่สั้นบ่ยาวหรอกครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ มื้อแลงกลุ่มปิดยังคงมีเหมือนเดิม เป็นยังก็ครับ
ว่าสิเอาเพลงมานำเสนอบอสโจนะ
โอ้เพิ่นแล้วค่ำๆหมดแล้วอ้าย อ่ะบอสโจเพิ่นมาประมาณทุ่ม2 ทุ่ม
เพลงเขียนไว้ม่วนในเพลงนี้
ครับ แรงๆเด้อซื้อเพลงหยังล่ะอ้าย
เว้าแล้วก็ไป
เว้าแล้วก็ไปเอาเดี๋ยวคลิปหน้า
นี่ ให้อุ๋งอิ๋งร้อง
ครับคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์เพื่อนคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องซีบีครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ